ครับก็ยินดีมากๆครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ One Enterprise ในช่องวัน 31 ภูมิใจเสนอนะครับ คือคนจะถามว่า มันเป็นละครอะไรนะครับ เพราะมันเป็นละครที่โคตรสนุก
โอ้
นะครับ เพราะว่าถามว่ามันเกิดจากอะไรคือเรื่องที่มันสนุก แล้วก็นักแสดงที่นี่นะครับแล้วก็ที่มาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเล่นเก่งมากนะครับแล้วก็ผู้กำกับของเราก็เก่งนะครับพอดูเทปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนจะต้องชอบแน่นอนมันเป็นพลังร่วมกันของทุกๆคนนะครับทำให้เห็นว่าทีมเวิร์กที่ดีจะนำมาสู่การแสดงและก็งานที่ดีต้องขอบคุณทุกคนที่นี่ด้วยครับครับขอบคุณครับ พี่รถ
ครับผม
โอ้โห
มัน คือก็อย่างที่เคยที่เขาโปรยหัวไปว่าละครเรื่องนี้ มันมี เขาเรียกอะไรมันมีสูตรสำเร็จแต่ละอันแต่ละอันที่คนดูส่วนใหญ่เขาจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมันมาอยู่ในมือผม พื้นฐานของผมผมเคยบอกเสมอว่า ทำยังไงให้ละครมันสนุกที่สุดเท่าที่จะสนุกได้ มันคงต้องเริ่มจากบรรยากาศกองหรือการทำงานด้วยกัน ให้มันสนุก และผมก็โชคดีได้นักแสดงที่มีการแสดงที่สนุกสนุก มาให้กับละครเรื่องนี้ผมเลยบอกว่า ผมกล้ารับประกันว่าละครเรื่องนี้ พอคนดูได้ดูแล้วจะสนุกไปกับพวกเราครับ
คือเป็นละครตลกเนี่ย
ใช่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 พี่นศ ใช่ใช่
ตลกบ้างอะไรไม่รู้
พี่นศ
แต่อย่างที่รู้ว่าคือมันจะมีช่วงโควิดที่หยุดไปค่ะพี่ค่ะมันต้องมีการแบบว่าหายไปนานไหมแล้วแบบ มันกว่าจะต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีปัญหา
คือ ปัญหาของการติดโควิดเราหยุดไป5 เดือนเราจำได้ว่าเราหยุดไป5 เดือนแต่ เป็น5 เดือนที่แบบว่าผมว่า พอกลับมาแล้วเนี่ยทุกคนอ่ะมันออกมาเลยว่าทุกคนเก็บกด แล้วก็แบบกระหน่ำการแสดงกันแบบ
เรื่องการแสดงใช่ไหมครับเก็บกด
การแสดง
การแสดงนะครับไม่ได้เก็บกดเรื่องอื่น
ก็เลยแบบว่ามันก็เลยยิ่งแบบไปแบบ อยากทำอยากทำอยากทำกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบออกมาอย่างเงี้ย
อะไรมีพลัง
ใช่มีพลัง
เดี๋ยวขออนุญาตสลับนิดนึงนะคะ
มาเรามาแก๊งนักแสดง
มา
เดินเข้าไป
พี่เป้ยคะหลายคนจับตาค่ะพี่เพราะครั้งนี้เป็นการ comeback ในรอบ9 ปี
ค่ะก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ นักแสดงหน้าใหม่ค่ะ <laughs> New Gen ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เต็มที่กับงานแล้วก็สุดฝีมือแบบ ไม่รู้จะสุดยังไงแล้วว่า ก็คาดหวังว่า คนที่รอเราน่าจะ เฮ้ยดีใจที่เรากลับมา แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นผลงานของเราที่แบบว่าทุกคนจะติดภาพในความเป็นเชอรี่เชอรี่เชอรี่ นี่ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นเชอรี่นิดนึง แต่จะเป็นคุณเอื้องในอีกรูปแบบหนึ่งเป้ยคิดว่าคนดูต้องชอบแน่นอน
แต่ได้ยินว่า อะไรนะ
ร้ายแตกต่างกัน แต่ว่าก็จะมีลูกเล่นมากขึ้น ก็ต้องรอดูก็ต้องให้ คนดูเป็นคน feedback กับเราว่าเราสอบผ่านหรือเปล่ากับการกลับมาครั้งนี้ ค่ะ
ต้องถามคนที่เล่นด้วยดีกว่า
พี่เคลลี่
เล่นด้วย
เชิญครับผม
แก๊งที่เล่นด้วย
ครับ
พี่เคลลี่แล้วก็พี่น็อตเป็นยังไง
เป็นยังไงคะพี่ขาเรื่องนี้
พูดดีๆนะ
ครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทางช่องวันนะครับก็ต้องขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ช่องวันพี่ป้อนพี่รถแล้วก็นักแสดงทีมงานทุกคนด้วยครับ บอกเลยว่านอกจากจะละครสนุกนะครับ ผมต้องบอกว่าการบรรยากาศอยู่กองถ่ายสนุกมาก ทุกคนมากองเฮฮาสนุกมากถึงบอกว่าเป็นละครตลก
ครับผม
เพราะเราสนุกมากครับ โดยเฉพาะได้เข้าฉากกับคุณเป้ยนะครับ สนุกมากคุณเป้ยนี่ ผมชอบแบบไม่รู้เขาร้ายแต่เขาน่ารักอ่ะเขาร้ายแล้วเขามันมีอะไรที่ ติงต้องหน่อยตลกหน่อย
ชอบอันนี้ชอบอันนี้
ดีครับ แล้วบรรยากาศสนุกครับ
ไม่เดี๋ยวก่อน มีแต่คำว่าติงตองเหรอมันไม่มีฝีมืออะไรเลยเหรอ
ไอ้ฝีมือไม่ต้องพูดถึงเขารู้อยู่แล้วว่าฝีมือยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่คือสนุกอ่ะดู คือเราเล่นกับเขามันไม่เครียด มันสนุก มันไม่เครียดไม่เครียดครับรักรักครับรัก
ก็เข้าฉากกับเป้ยเราก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราดูเขาตั้งแต่เราเด็กๆนะฮะ เอาเหรอ แล้วเราจำภาพได้ว่าเขาเป็นนางร้ายที่แบบว่า มันติงตอง นางร้ายที่โหดพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วผมเข้าฉากกับเป้ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะต้องแบบว่ามีปะทะกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับเข้าฉากแรกเราก็โอ้โห นี่มาขนาดนี้เลยเหรอเติมน้ำผึ้งมะนาวหน่อยไหมเสียงหายหมดแล้วนะ แล้วสนุกครับเล่นกับเป้ยสนุกครับผม
และเรื่องนี้คือจะบอกว่าตัวพี่น็อตเองก็คือเหมือนเป็นตัวที่ กำปมในเรื่องไว้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่น็อต
ก็ต้องบอกเลยถ้าไม่มีผมเรื่องนี้จบตั้งแต่วันแรกเลยครับผม
ใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้ไม่เกิน6 ตอนถ้าความจำไม่เสื่อม
ถ้าความจำไม่เสื่อมในเรื่องนี้วันแรกก็จบแล้วครับผม
เป็นละครสั้นเลย
จบละครสั้นทันทีเลยจบในตอนนะเหรอ เรื่องทั้งเรื่องเกิดขึ้นจากตัวมนัสซึ่งตัวเป็นตัวผมเนี่ยแหละครับทำให้เรื่องมันเกิดดำเนินมาจนมีความวุ่นวายไปจนถึงเกือบ40 ตอนเนี่ยแหละครับผม
อะไรนะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่40 ตอนเหรอ
มันต้องยืดไปไงมันสนุกมันยืดไปเรื่อย
โอเค
ทางเราก็ยินดีครับ
พี่แก้วครับแก้วครับ
พี่แก้วเชิญครับพี่แก้ว
การกลับมาของพี่แก้ว
ไม่ใช่ อะไรคะ
เหมือนละครเรื่องนี้รวมนักแสดงมากฝีมือค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะฝีเต็มมือเลยค่ะไม่ใช่นะคะก็จริงก็ได้ปะทะกับเป้ยด้วยเหมือนกันนะคะก็ได้เวลามาเจอที่วังทีไรก็จะมีการปะทะกันน้องเขาก็จะแบบมีลูกเล่นแพรวๆบอกว่าเวลาถูกไล่บางทีมีบทสดอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ฉันไม่ไปฉันต้องยึดพื้นที่ตรงนี้ไว้น่ารักดีนะคะแล้วแต่ตัวจริงเขาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะคะแล้วก็เวลาอยู่ในกองถ่ายเนี่ยเขา เขาจะเป็นคนที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินหรือว่าครีมหรืออะไร อยู่ในกองแล้วอ้วนค่ะเครียดมากเพราะอ้วนมีแต่คนเอาอันว่าอันนี้มา offer นะคะ
โทษปากเราเองเลย
เรากินเอง
แต่ที่แน่ๆที่ประทับใจที่สุดนะคะ อยู่กับพี่รถมา3เรื่องแล้วนะคะ ซ้อนเลยทุกเรื่องพี่ป้อนน่ารักมาก ส่งมาให้แบบว่ารู้ใจ เพราะว่า ผู้กำกับดีทำให้ทีมงานทุกอย่างหรือผลงานทุกอย่างออกมา success เพราะทุกคนไม่ได้เล่นออกมาจากความรู้สึกที่อ่านบท แต่เล่นออกมาจากใจ เพราะว่าถอดวิญญาณกันมาเล่นตรงนี้ทุกคน ตอนกลับบ้านเนี่ยยังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหนเนี่ยเพราะว่าวิญญาณไปหมดแล้ว ต้องดูค่ะวานวาสนาถ้าใครไม่มีวาสนาต้องยิ่งรีบดู
อันนี้ ยังไม่จบโอเค
ไปเขียนบทเถอะ
เด็กๆแก๊งเด็กๆ
รุ่นใหม่เข้ามาลูก
แก๊งเด็กๆมา
ไหนอะรุ่นใหม่
นิวเข้ามา
ช่วยกันก่อน
เอาเรื่องนี้ก่อน ทอยเรื่องนี้
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่องนี้ก็ค่อนข้างครบในตัวของผมเองเป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วก็ค่อนข้างครบกับ ทุกบทบาทจริงๆคือเรื่องนี้มันตั้งแต่แบบตอนรู้เรื่องมาเลยครับเป็น คนในวังครับเป็นลูกของแบบว่าฟาบาทอะไรเงี้ยแต่คือเราอ่านบทมาเรื่อยๆ เอ๊ะมีการสลับลูกกันเกิดขึ้นเราคงไม่ใช่ตัวนั้นมั้งพออ่านไปเรื่อยอ๋อเราพลัดพรากตั้งแต่เด็กก็กลายเป็นว่ามันพอมันโตมาเหมือนเราได้ดำเนินชีวิตของตัวละคร ไปเรื่อยๆเหมือนเราได้โตกับเขาอะไรเงี้ยอีกเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าท้าทายในตัวผมด้วยแล้วผมรู้สึกว่าคนดูก็น่าจะ สงสารในตัวละครโชคที่เล่นมากแล้วก็น่าจะแบบเอาใจช่วยในหลายๆทางครับ
น่าสงสารค่ะถูกพัดพรากผอมโซ
ปิดไมค์ดีกว่า
อันนี้ผอมแล้วนี่
แล้วยิ่งมีช่วงที่เป็นใบ้ด้วยเนี่ยรีบรับเลย
ใช่พอรู้ว่าแบบว่าประมาณ5ตอนแรกไม่ได้พูดอ่ะผมก็ยิ่งรับเลยเพราะว่ามันก็เป็นงานง่ายของเรา
เพราะเรื่องนี้แล้วต้องร้องเพลงเยอะเรื่องนี้แบบใบ้มาเลย
ใช่ครับ
เรื่องนี้ได้ข่าวว่าร้องไห้
เรื่องนี้ก็ดราม่าค่อนข้างเยอะคือด้วยปมชีวิตตั้งแต่เด็กคือโตมา อยู่กับพ่อแม่ที่เราคิดว่าเขาเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของเราแต่ว่าทำไมชีวิตเราดูแบบโชคชะตาไม่เข้าข้างเลยพอมารู้ความจริงว่า มันเป็นอย่างนี้นี่เองเราจะต้องตามหาพ่อที่แท้จริงของเราชีวิตมันก็โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานมากครับใช่ครับ
ไม่เพราะใช่ไหม นี่ไงน้องหรือพี่ตกลงเป็นพี่หรือน้องใครเป็นน้อง
เป็นพี่เขาครับ
เราเป็นพี่เขานั่นเป็นน้อง
ครับ
อ่ะพี่นิวเรื่องนี้
ครับผม
เราต้องเล่นค่อนข้างร้ายอยู่
ร้ายครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้เล่นกับทางช่องวันครับก็ ปกติก็เล่นเป็นอีกแบบหนึ่งนะแบบหมายถึงว่าแบบดูแบบใสๆดูแบบเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องนี้ก็แบกแนวเลยครับผมเล่นเป็นแบบร้ายครับก็ ค่อนข้างจะทำร้ายทอยเยอะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมปกติเนี่ยรักน้องมากครับก็เลยไม่ค่อยได้ตบตีน้องเท่าไหร่
เรื่องนี้มีต่อยด้วย
ใช่ อะไรนะครับ ยากไหมจริงๆก็ ยากแรกๆครับยังปรับตัวอะไรเงี้ยครับพอหลังๆเริ่มสบายตัวเริ่มอะไรได้ก็สบายแล้วครับ
เชิญครับ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นพีเรียด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เหมือนกับซิทคอมใช่ไหม
ใช่ไหม ก็อันนี้ก็ดราม่าเลยค่ะคือจำได้ว่าคือมันยากมากค่ะสำหรับบินก็คือมันเป็นครั้งแรกที่เป็นละครยาวแล้วมันมีการทำงานที่ต่างจากซิทคอมเยอะเหมือนกันซิทคอมคือทุกคนจะเห็นความตลกอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวเอง 100% ได้เลยแต่ว่าพอเป็นละครมันต้องทำการบ้านก็มีน้ำตาเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นอะกองความเป็นทำการบ้านค่ะ ไม่ได้ค่ะเขาบอกว่าหนูไม่ทำหนูทำค่ะหนูทำค่ะก็คือ หนูทำการบ้านนะคะแล้วก็ ของละครเนี่ยคือมันจะมีความยากตรงที่ว่าเราต้อง keep character แบบ 100% แล้วแบบเราใหม่มากแต่โชคดีที่แบบเราได้กองที่แบบดีดีมากจริงๆแบบเรียกว่าประเสริฐอะค่ะแบบ happy มาก
โอ้โห
เรื่องต่อไปก็ยังว่า
จริงๆนี่
จริงเรื่องนี้นางเอกเป็นนางเอกนักบูนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เข้ากับเขาทีไรเขาต้องลื่นล้มหกล้มตลอด
ปิดไมค์ปิดไมค์
วัดพื้นตลอด
โอ้ยอยากดูขาไหมคะ ไม่มีที่ว่างแล้วค่ะตอนนี้
ช้ำเต็มไปหมดเลยวันนี้ก็มาแบบเขียวเต็มเลยครับ
หนูเป็นคนทุ่มเทกับทุกอย่างค่ะอย่างฉากคุกเข่าต่อหน้าแม่หนูก็ลงให้ดังที่สุดอะค่ะ
จริงเวลาเจอโต๊ะก็เทให้โต๊ะเลยครับเดิน
ขายาวไปหน่อย
เสียงเก้าอี้
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะก่อนเป็นการกลับมา
อีกครั้งของเป้ยปานวาด
ไม่ใช่อันนี้ปลายฟ้า ค่ะก็ก่อนหน้านี้เรื่องล่าสุดจะเป็นเรื่องสายรักสายสวาทค่ะแล้วก็หยุดไปเรียนหนังสือมาก็เลยกลับมาครั้งนี้ก็ สนุกค่ะบทเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดมากๆเลยพี่ป้อนเขาก็บอกว่ามันต้องแบบสุดมากๆหนูก็มีความสุขมากเลยค่ะเล่นเรื่องนี้กองน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นกับมีรุ่นใหญ่ด้วยเป็นไงคะกดดันไหมเล่น
กดดันค่ะตื่นเต้นแต่ก็พี่ๆเขาน่ารักอะค่ะหนูไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ก็ enjoy อะค่ะพี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำดี
นี่ไงคู่ฟัดกันใช่ไหมต้องตีกันตลอด
ใช่ค่ะ
ตีกันตลอดเวลากับซูริ
หนูแบบตัวนิดเดียวต้องไปกระโดดตบเขา
ใช่เวลาจะเข้าฉากแบบบูด้วยกันนี่ต้องแบบแม่งต้องล้างมือไว้เพราะว่าเป็นคนตัวใหญ่แล้วแรงเยอะแล้วตอนตบก็ต้องตบลงนี่ก็ต้องตบขึ้น ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ดีใจได้พีเรียดอีกแล้ว <laughs> เรื่องหน้าก็พีเรียดเหมือนกัน happy ค่ะก็ได้เจอแบบเพื่อนๆแบบใหม่ๆแบบก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับบินก็ยืนเป็นยีราฟกันสองคน
ค่อยค่ะ
ใช่
หนูก็เป็นเสมอไปเลย
พี่หญิง
นี่พี่หญิงพี่โก้
แก๊งนี้
ต้องเดือบแล้ว
แก๊งบ้านแก๊งบ้านอะไรนะ วังอะไร
วังราชสาร
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อันนี้คนละวังกัน จ๋าไปพี่จ๋า
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่าไปยอมครับ อย่าไปยอมครับ
เขินเลย เขินเลยเต็มที่กับทุกคนเลยนะคะทุกตัวละครเลยอ่ะเอาไอ้ที่สาม ที่พี่ออกมาก่อน
ก็ค่ะหายไปนานนะคะอรุโนไทยนฤนาถนะคะ ก็เรื่องนี้รักกันมากค่ะ ก็จะตบกันอยู่สองคน
รักกันยังไงตบกัน
ก็ในเรื่องเขาเป็น บ่าวของพี่ปูเป้
ใช่ค่ะ
เป็นแบบเมียหนึ่ง ส่วนเราเป็นบ่าวของพี่เป้ย เป็นพี่เอื้องเป็นเพื่อนบ่าวกันมา ก็นายตบกันบ่าวก็ตบกันเหมือนกันอะไรอย่างนี้ช่วยนาย
ต้องบอกว่าวันนี้ จริง ๆ แล้วภรรยาของ คุณชายมีอีกท่านหนึ่งคุณปูเป้นะคะพอดีวันนี้ไม่ได้มาก็ขออนุญาตพูดถึงเจ้านายหน่อยค่ะ คุณหญิงกุหลาบนะคะ ค่ะ
พี่หญิง
ครับ
พี่ปูเองก็คือเรื่องนี้ก็คือร้ายเหมือนกันนะ
ครับร้ายอีกแล้วครับครับผม
เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็สนุกดีครับก็ คอยตามไล่ล่าพระเอกพี่ทอย
ตาคุยกับเขาบ้าง
เปิดอยู่ครับ ผมเปิดอยู่ครับผมเปิดสุดแล้วฮะแล้วก็คอยไล่ล่าพี่ทอยไปครับตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดจนมาถึงอยู่ในเมือง แล้วก็คอยตามฆ่าพี่น็อตอีกทีครับ ใช่ครับไล่กันไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องห่วงพี่เราไม่บังใคร
ก็สนุกดีค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนเยอะดี แล้วก็กองสนุก
เห็นบอกว่ากองนี้คือสนุกสนานมากเลยพี่หญิงก็คือเต็มที่ไหมคะในกอง
เต็มที่แปลว่าอะไร เต็มที่ไหมในกอง
เล่นเต็มที่
อ๋อเล่นเต็มที่ค่ะ
ไม่ได้เล่นละคร
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความดีใจนะครับกับนักแสดงพี่ๆทุกคนนะฮะ พี่ๆที่มีโอกาสได้มาร่วมนะครับและต้องขอบคุณพี่รถนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่ป้อนนะครับที่ให้โอกาสกับน้านงนะครับได้มีโอกาสมาร่วมด้วยกับในเรื่องวานวาสนานะเรื่องนี้สนุกมากครับผมเป็นพระเอกคู่กับทอยนะ คือทอยช่วยเหลือ คอยช่วยเหลือทอยอยู่นะฮะเป็นบางครั้งบางคราวที่ได้เจอกันนะครับนะฮะก็สนุกดีฮะสนุกมากๆครับน่าดู
เอาน้านงมาฉ่อยขอบคุณดีกว่าฉ่อยขอบคุณ
ถ้าฉ่อยต้องฉ่อยด้วยกันหมดดิ
ได้มา นำ
จริงว่าฉ่อยกันนะ
จริง
คนละคำนะได้ เออ เงย ทีมงานวานวาสนาดีใจจริงจ้าและดีใจดีใจ ขอบคุณสื่อมวลชนละทุกคนละที่มามากมายพวกเรานักแสดง ขอแจ้งทั้งหญิงชายอย่าลืมชมวานวาสนาละครดีมีค่าของไทย เอชา เอชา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 หน่อยแม่ ขอบคุณครับ